I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะมาทำอาหารนะคะ ก็จะมาทำเมนู <laughs> แกงเลียงข้าวโพดนะคะทุกคน ป้านุชก็ได้เตรียม กระเทียม แล้วก็หอมหัวแดงนะคะ หอมแขกเนาะ แล้วก็พริก11เม็ดนะคะ พริกแห้งนะคะ อันนี้ก็เป็นไอ้ว่าสะเหตุ
Squash.
ไหน
Nej.
กรีมนี่
I think it's squash. Aubergine. Nej.
<laughs> เอาไปชิ้นนี่
Nej, nej, aubergine is brown.
โอเค โอเค
Yeah.
ป้านุชก็ไม่รู้จักนะ <laughs> ป้านุชก็เรียกฟักทองก็แล้วกันเนาะเขาคล้ายๆฟักทองทุกคน เหมือนฟักทองลูกยาวอ่ะ ไม่รู้จักชื่อเขา กินเป็นแต่ไม่รู้จักชื่อ ป้านุชได้เอากระชายมาแช่น้ำนะคะ เอากระชายแห้งมาเนาะ นี่พอเอามาแช่น้ำร้อนนะคะ ทุกคนเขาก็สด สดเหมือนเอามาจากบ้านเลยเนาะ <laughs> กระชายตากแดดมา <laughs> ชายแห้ง นี่ก็ตะไคร้นะคะ ทุกคนจ๋า ตะไคร้ตากแห้งเหมือนกันนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเริ่ม ตำพริกแกงเลียงเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ปลาร้า อันนี้ผงนัวนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเริ่มลงมือตำเลยนะคะ ทุกคน ตามมาชมต่อนะคะ โอ้ย มากิน หอมหนึ่งหัวพอ ป้านุชก็ตั้งหม้อแล้วนะคะ ทุกคน ตั้งหม้อแกงเลียงแล้วนะ นี่ป้านุชตำพริกเสร็จแล้วจ้า นี่เสร็จแล้ว หอมมาก ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ กะปินิดหน่อยเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็น ป้านุชเรียกฟักทองก็เรียกกันทุกคน ฟักทองอ่อนนะ หรือว่าลูกชิมี่เนาะ ป้านุชเรียกฟักทองอ่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็ได้หั่นข้าวโพดไปด้วยนะ แกงเลียงข้าวโพดใส่ฟักทองอ่อนนะคะ ทุกคนจ๋า เรียกง่ายๆเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะแกงเลียงเลยทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะเอา พริกแกงลงเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน เอาพริกลงไปเลย แบบนี้เลยนะคะ สักแป๊บหนึ่งเสียงข้าวเดือดนะทุกคน ตั้งหม้อข้าวด้วย <laughs> เดือดดังมาก เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาข้าวโพดกับ ฟักทองใส่เลยนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้ว ดูนะคะทุกคน แกงเลียงข้าวโพดใส่ฟักทองอ่อนทุกคนจ๋า หน้าตาน่าทานไหมคะ อยู่เมืองนอกก็หาทานได้นะคะทุกคนไปซื้อมา มัน ก็แพงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเราอยากทานเนาะ คนจ๋า ข้าวโพดฝักเดียวก็พอนะคนเดียวเนาะแฟนเขาไม่ทานด้วยนะ <coughs> เดี๋ยวป้านุชก็จะให้เขาเดือดก่อน เร่งไฟหน่อย ข้าวก็เดือดข้าวก็เดือดแรงมาก <laughs> เสียงแฟนคุยกับลูก <laughs> ดังมากเลย ต้องขออภัยนะคะ เดือดแล้วจ้าเดือดแล้วจ้าดูนะ นี่ ป้านุชยังไม่ได้ใส่ชูรสน้ำปลาอะไรเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะทุกคน หน้าตาน่าทานเลยคะเนี่ย แต่ยังไม่เสร็จไงนี้เลียงข้าวโพดก็เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ๋าหน้าตาออกมา น่าทานไหมคะ แต่ก็อย่าลืมใส่ มะขามหย่อนลงไปสักนิ้วโป้มือนึงเนาะทุกคนจ๋า เพื่อความกลมกล่อมนะคะมะขามเปียกเรานะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยดูนะคะ ดูนี่หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนดูนะ ทำแบบว่าอยู่ไหนก็ทำได้ไงทุกคน อยากจะทานแบบบ้านเราก็เหมือนเป๊ะเลยทุกคนจ๋า ป้านุชไม่มีใบนางรักนะคะ ผักอีตู่อ่ะทุกคนป้านุชก็เลยใส่ใบโหระพาลงไปจ้าอร่อยยั่วๆเช่นเดิมเนาะ แกงเลียงข้าวโพดใส่ ฟักทองอ่อนนะคะทุกคนจ๋า มาทานข้าวกับป้านุชนะคะ ตามมาจ้าตามมาจ้า เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ มาทานข้าวกับป้านุชนะคะ อันนี้ก็เป็นของแฟนเนาะของเมื่อวาน <laughs> ไก่ ยังอยู่นะคะทุกคน อันนี้ให้แฟนทานเนาะ อันนี้แกงเลียงข้าวโพดจ้า ใส่ฟักทองอ่อน ดูนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน ดูนะ ป้านุชทานข้าวนะวันเนี้ย มาทานข้าวกับป้านุชนะทุกคนจ๋า
มาทานข้าวกับป้านุชนะคะทุกคน
ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ
I dare you to fix me.